บทที่12ถึงบทบบที่14บทที่12อธิเตยปาริยายสูตรเอเวเมสุตังเอตังสมยังพระกวาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงพิภุสหัสเซนัสตตะตูพะกวาปิภูมัเตสิสศัพทังพิฆเวอ,ธ,วอธิตังจินจักพิฆเวสศัพทังอธิตังจักขุพิฆเวอธิตังรูปาอธิดาจักคุยัญ,ญานาังอธิตังจักขุสัมผสะสะัสโสอธิโตยังปิยังจักขุสัมผสัสสัจจยา อุพสติเวที่ตั้งสุขังวะทุกังวะอัตถุมุสังวะตามปีอธิตังเปนะอธิตังอธิตังราคินาคินาสักินามหะกินาอธิตังจัตถยาชะรามาเนนาโสเกหิปบริเทเวหิทุเกหิตุมนาเซหิปิยาเสหิอติตันติกวัตภามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพโสอธิโตยปิทางโสตัสัมภัสสัปจิยาปุสติเวรทีตั้งสุขังวะทุกังวะอัตถุมุสังวะตามปีอธิตัง เขน่ะอธิตังอธิตังราคคินาโทสะคินาโมหคินาอธิตังชาติยาเชรามเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมัเซหิปยาเซหิอธิตันติวะคามิขานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัมปัสโสอธิโตยังปิทังานัสัมปัสสะปัญญาเวชติเวทิตตังสุขังวาดุขังวาอะุกมสุขังวาตัมติอธิตังเขน่ะอธิตังอธิตังราคคินาโทสะคินาโมหคินาอธิตังชาติยาเชรามเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโรมลาเซหิปิยาเซหิอตันติวะทางนิชิวหาทิตาราซาทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมปัสสอัติโตยังมิทางชิวหาสัมปสสะปปสยาปิสติเตทิตังสุขังว่าทุกขังว่าอัติตุขังว่าสัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักินามหกินาอธิตังสาธิยาสซรามานีนะโสเกหิปริเทวหิทุเกหิโรมลาเซหิปิยาเซหิอธิตันติวะทางนิ กายโยอติโตโพทภาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมัสุอจิตเจ้าการปีทางกายสัมัสัปัญธิยาวิสติเฟรดิดิตังสุฟังว่าที่ฟังว่าอาจุพุสุฟังว่าตัณฑปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคตินาโทสักนิณาโมหะนันตอธิตังชาติยาชรามานเนนโสเิปริเทเวหิตตเทหิโรมนะเสหิปิยาสหิอธิตังตุลวะ หนโทิโตธรรมาอธิธรรมมโนวิญญาณังอธิตรรมโนสัมปสุทิตโตยปิทางมโนสัมปสสปปัญยาอุปชิติเวทีตังสุตังวาทุกข์ว่าอดุลโมสุตมวะตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะน่าโทสักินาโมุหะกินาอทิตังชาติยาเซรามานีนะสองยธิปริเตวีุกเคหิตโอมัลเสหิปุยาเสหิอทิตันติวะถามเอวังปัดสังพิโคเวสุตวาอริยสาวกโจักขุสมิปิ นิพินทติรูเปสุปิน่พินทติจักขุวิญญาณนปินีิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทางจักขุสัมผัสสปัจจยาวิสติเวทีต่างสุขังว่าทุขังว่าอาทุขมสุขังวาทุสมิปินิพินทติโสตสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินีิพินทติโสตวิญญาณิปินีิพินทติโสตสัมผัสเสปินีิพินทติยมปิทางโสตสัมผัสสัพปัจจยาวิสติเวทีต่างสุขังว่าทุขังว่าอาทุมสุขังวาตาสมิงปิดนีพพินนติคานาสมิงปิดนีพพินติ ทันเทสุปิณิปินติชาญวิญญาณเนปิณิปินติยามปีทางทาญสัมพัสปัจญาปิชิตเวทีนิตังสุขังวาทุกังว่าอาทุกมสุขังวะตัสมิปินิปินติชิวหายปินิปินติอาเสสุตินิปินติชิวหาวิญญาณเนปินิปินติชิวหาสัมภัสปิณิปินติสัมพัสปัจยาปิชิตเวทีิจังสุขังวะทุกังวาอาทุกสขังวะตัสมิงปิณิปินติอายาสมิปิณิปินติกอทะเพสุติณิพินติ กายวิญญาณเนปินิพินติกายาสัมพัสสปินิพินติกยามปีทางกายาสัมพัสสปติญาปัจจติเวทุกยี่ตังสุพังวะทุกังวาอะทุกขุสุพังวะตาสมิงปิลิพินติกมโาสมิงปินิพินติธรรมเมสุปิลิพินติกมโนวิญญาณเนปินิพินติกมโนสัมพัสเสปิลิพินติยามปีทางมโนสัมพัสสปัญยาปัจจิติเวทุกยี่ตังสุพังวาทุกังวาอะทุกขุสุพังวาตาสมิงปินิพินติเใป้พินทางวิราสติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตะม กติอุสตังบรมเจริยังกตังกรณีอย่างนาประรังอติตายาติปสาน,ต,นาต,าต,ติติอิธัมวจกพกวาอัตมะนาเตพิทูพกวโตฟาสิตะพินันถุงอิมาสมิงจักนาเวยการสมิงปัญญามานีสัภิขุสหัขสัตสะอนุปทฏายาสเวหิจิตานิวิมุตจ,จิงสุติบทที่13อนัตตะลขณาสุตตัง เอวเมสตังเอกังสมัยยังพกวาพาราณสียงวิหารฟีสิปตนเน้นกะเลยตระจต่อพกกวาปัญจวัคคีย์ติภูอามันเตสศรูปังพิกเวนัตตารูปัญจทางพิกเวนัตตาเป็วิสัยในพยทางรูปังอภารายะตังกติยลเปิดฐานรูปเอวเมรูปังเอวเมรูปังมาอโห้ิเศษแต่สมาจโปัพิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอภารายะสงวัตตินัจลักษติรูปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมา อโหสิติเวทนานตาเวทนาจะริทางพิกเวอัตาอภวิสานะยทาังเวทนาปารายะซ่องวัตยะละเพถาจเวทนาไอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาโอโหสิติสมมาจะโพิกเวเวทนาัตาตัสมาเวทนาปารยะซ่องวตติฉันจะละปฏิเวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาโอโหสีติสัญญาณตาสัญญาจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสานะยทาังสัญญาอารายะซ่องวัตยะละเพถา สัญญาญาเอวุณเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาโหสิตีสมาจจโกภิกเวสัญญานาตาตัสสมาสัญญาอภารายะสังวัตตินนาจลปฏิสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาโหสิตีสังขารานาตาสังขาราใจยังภิกขเวอัตตาอภิวิสังสุในอีทางสังขาราอภารายะสังวัตติโนระเปติจัตสังขารีสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาเอวุณเมสัญญาสมัจจ สังขารานตตาตัสมะสังขาระปารายะทรงวัตติน่าจะรับปฏิสังขารเอวองเมสังขารเรสังขาระหตุเอวงเมสังขารามะเอเฮสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังใจทั้งที่ภเวอตาก็วิสันติทางวิญญาณังปารายะทรงวัตยะรับเพิถาจากวิญญาณเอวองเมวิญญาณังหตุเอวองเมวิญญาณังมะหุสิติสมาจะโค้ทุยวิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอปารายะทรงวัตติน่าจะรับปฏิวิญญาณเอวองเม วิญญาณังโฮโตโยเมวิญญาณังโหสิสตังกิมันจะทาพิเกเวรูปังนิจังวะนิจังวัติอนิจังพันเตยังบนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาปิตผู้ขังพันเตยังบนานิจังทุกขังวิปาริณามะธทำมังกาังนิจังสมุปสังนิตังเมะมาไอโซทำมาสมิเอโซเมอตาปิโนเหต์นางโฮเตตังกิมันจะทาพิกเวเวทนานิจาวะนิจัวัติอนิจังพันเตยังบนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาปิต ทุกผังมันเตยมปานานิจังทุกผังวิปริณามาทำมังกาลังโังสัมมุนุปัสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอะตาติโนเหตัมพันเตตังจีมันเดธะพิโกเวสัญญาทิจาวานิจาวัติอนิจาวัพันเตยมปานานิจังทุกผังว่ตังสุขังวัติทุกผังมันเตยมปานานิจังทุกผังวิปริณามาทำมังกาลังโนตังสัมมุลุปัสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอะตาติ โนเหตังทันเตตังกินมันทะถพิเกเวสังขารานิจาวะนิจาวะตินิจาวันเตยามันนานิจังทุกขังว่าตังชังวัติทุกฝั่งมะเตยามันนานิจังทุกฝั่งว่าตมะธังมังกาลังโนตังมะสัมมณุปัสสิโตตังมะมะเอโสโสมะมิเอสโอมิอตติโนเหตังทันเตตังกินมันทะถพิเกเววิญญาณังนิจังวะนิจาวะติอนิจังมันเตยามันนานิจังทุกขังว่าตังชังวัติ ทุกฝังมันเตยามปานานิจังทุกขังวิปปิลินามาทำมังกรังนิตังสัมลมปัสสิตรงในตังมะมะเอโสหรมมสุเมเอโสเนตติโนในตังพันเคนรสมาหิตตัถิคเวยังกินจิลูปังอติตานาคตปุตรนังอัชตาวะพิหิตทวะอุราริตาวะสุมาวะหินังวาปนิตังวายันตูเดชะพุเตวะสัพพังรูปังเนตังมะมะเอสโฮธรรมสุเมเอสโณเนตติเอวุเมตังเถาะพุตังสัมภะปัญญาตุตะพังยากาจิเวทนาอติตานาคตบุตรนะอรัชตาวะพิหิตทวะ โอฬาริกาวาสุมาวหินาวาปนีกาวายาทูเรสันติเกวดสุภาเหตุนา้นเมตังมะมะเนสโฮมาจึงมีนามเมสโอะตัดีเอวเมตังยถาปุตังสัมาปัญญายะตัปพังยาคจิสัญญาติดานะทับจันนาชุดาวาที่เกิดวาริคาวาสุมาวหินาวาปนีกาวายาทูเรสันติเกวดสุภาสัญญาเมตังมะมะเนสโฮมาจึงมีนามเมสโอะตัดีเอวเมตังยถาปุตังละมาปัญญาจะตัปพังเอเกสิสังขาราติดานะทับจันนา กัสจาวาพิทาวาหราริกาวาสุมาวะหินาวาปนิตาวายาทุเรสันิเตวสัพพะภเปสังขาระในปังมะมะในโซฮะมะสมีนะเมสซอตติเอวเมตังยะถาภูตังสมมะปัญญายาตสตพังยังหินจิวิญญาณังอติตานณคัตตะนะสตาวาปิทาวาหราริกาวาชุมาวายจินงวาปนิตงวายัาทุเรสันติเวสัพพะวิหานงเนตังมะมะในโซหะมะสมีนะเมสซอตติเอวเมตังยะถาภูตังสมมะปัญญายาตสตพัง เอวังปัสสังบิโคเวสุตวะอริยสาวกโรปัสสิปิพนธิเนปิเนติเวทนายปิเิปินติสัญญาอยปินิปินติสังฆาเรสุตินิปินติปิญญานาสมิงปินิปินติเิปินทังวิราชติวิราคาวิมจติวิโมตสมิงวิโมตมีติยานณข้อที่หนาชาปิปุสตังธรรมจารียังกตังการานิยังนาปะรังปิตาตายติทัศนติปิเนโมโจจัปขวาอาจัมนาปัญจวัคคทียปิภูโคโต ปาจิตังอภินันทวงอิมาสมิงจับปนาเวัยาสมิงอัญญะมาเนปัจาวคียานางพิภูนางอนุปทายะอาสวเวหิจิตานิวิมุจจรูปิสบทที่สิบสมหาสมัยสูตรเอเลเมสุตังเอกังสมัยยังปะกวาสกเกสุวิหารติกับวิลาวัตุสมีมหมาวเนมหาตาพิภุสังเีนะ ขัดทิงปัญจมัตเตหิพิภูตสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจัโลกตารุหิเทวตาเยปุยนาสนิปติตาโหติก็ก่อนต่างทัศนายยะพิขุสังคันจัตอาชโหจตุนางสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตัธโหสิออยังโหพะกวาสเกสุหาริติกาปิราวัตุสมิงมหาวเน ขาตาพิคุสังเทนะสัติุปัญจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะรหันเตหิทัสาหิจะโลกกาลูหิเทวตาเยปิเยนะสันิปฏิตาโหติพะวันตังทศนายะพิคุสังขันจะยานุนะไม่ยัมติเอนะภะควาเตนะปะสังกมิยามะอุปสังกมิตาวะภะควาโตสังติเกปเจกะคาถาภาสเยามาติอรโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระวาปุติโสสัมมิสตจวะปะหัง ภาษาเลยะภาษาริตังวาปาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวเสสุเทวิสุอันตรหิตาพัคโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโพตาเทวตาพระควรตังอภิวาเทรวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังอิตัโคเอกาเทวตาพระควโตสันติกีมังคาทางอปสิมหาสมัยโยปะวะนัสมิงเทวกายาตัมมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมายังทักขิตาเยวะ อัปาราชิตสังคันติอัตโขอัปปาราเทวตาพระกุโตสันติเกมังคาถังอาภาสิราตโคสมาหังสุอิสังอัตโนโอชุกัมมะกังสุสารกิวะเนตานิคะเหตวะอินทรียานิตะขันติปันฑิตาติอัตโขอัปปาราเทวตาพระกุโตสันติเกมังาถังอภาสิเจตวะขีรังเจตวะเป็ิขังอินทรีขลัง โอหะจามมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาตะพุทธาสุขุพุทธาตาสุเชนอาคาติอตะโพวะปาราเทวตาพระธโกตสัิเกนปาทานอาพาสิเยเกจิพุทธังสรนังพัตาเซนาเตขมิสันติอปยัคบูมิปะหายะมโนสังเทหังเทวะตายัง ปริปูเรสันติติอตาโภคกว่าพิโกมาเดยสุโยติเวทัสสุโลกอัฏาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติตัฏฐาขตังทัสนัยยาธิกุสังหันจเยปิเตศิเวสุปิปัตภะทันนะอรทหันโตสมะสัมพุทธาเตสัมปิปกรณตานังเอตตาปรมายวะเทวตาสันิปติตาอเฮสุโสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิ เจ้ิพิฆเวยเขวิสันติอนัตถะสัมมาทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเปสัมปิโนตนาตุปตะปรมาเยวะเยาวตาสนิปติจารพระวิสันติเจียยถาปิณหังเอตระหิอาจิคิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิเิติสิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุจางสัมมาโนสิกะโรทาทาสุสานิติเอวัมพันเตติโหเตปิคูปะกวาโตประจัสมสุงปะกวาเอตข้าอวะจัศิลิกัปมนุกัสสานิยะถาภ,าภาูมาทัสสิตาเยสิตาชีครับพระรังปหิต,ตาสมาหิตาปุถุสีหาวตัตเมนาโลมหังจาติสัมพุงโงโอทาสัมมัตะสุดสาสุดา วิปสัสสนะมะหงา,าวิลาภิยโยปัญจสตเตย,ยัสวาวเนกาปิลาวเทเวตโตอาวันตยิสัทธาสาวเกสาสนระเตเทว,วกายาพิกันตาเตวิชนธาภพิขโวเจจะอตัตปะมะกรุงสุตวพุทธศักสนังเฮสัมปาตุราหุงยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัคขุสหัสสังอัฏฐสักเร,ริงสตัง เอเกสหัสานางอมนุสานะมัทธุพสุอเปเปนันตมัทธุพุทธะสัพพาภุลาอหุตันจะสัพพังภิญญาวะวักขิตวานะจักุูมาตโตมัตยิสธาสาวเกสเสนระเตเดวกายาอภิกันตาเตวิชานะถาพิโวเยวงหังกิตยิสามิทิราหิอนุปุกะโสอัสะักทักหัสาวะยัคขามา กาปิล่าวัวาที่มัโตชุดติมันโตนะวันโตสาสีนมรธามนาริการมุพี่ปูนางสมิติเงวนางชาสหัสาเหมวตายขานะตวันนี้นุิมันโตชุดติมันโตนะวันโตสสิีนมรธมนาริกาุพี่นางสมิติงวนางสาาทีราติสหัสายขานนตวันนี้นุ่ีมันโตชุดติมันโตนะวนโตสสสินมรธมนาริกามุพนางสมิติเงวนางอิเจเตโซลัสหัสายขานาตวันนี้น อิิมันโตชิติมันโตนะมันโตสัตว์สิงห์หมดรรมนาพิการมงคลผูสงักิ์ในติมวะนังเลสานิตาประจัสตาย่างานะนะมันโตสัตว์สิงห์หมดธรรมนาพิการมงคลผูสงักดินติวะนังคุณพิโรราชาิโกเวปุลัสตะที่เวสนำพิร <im> น <kommt> ังสตะสหัดสังย่างานังปะยิรุปัสติคุณพิโรราชทกิโกโสปะคะสมิตติมวะนัง ปุริมันจะีสังราชาตรม์โสภสัตติกันทงอาิปฏิมหาราชายักสิโสกุตบิตาสปะวอินทราน้มมั่งม่นพรตาติมตั่งมนราธิต่งินถ้าขีนันจะที่สังราชาวิมโหตับสัตวตินันนาิปติมหาราชายักสิโสกุติสัวอินทรานมามั่มั่นตสติมต ชิมบรรจาร์ที่สังราชาวิรูปภูเาปรสัสสิกนาคานังอธิปติมหาราชายสัชโสปุตตปิตัสสะภูโอินธนามามหันทะลายที่มันโตชุติมันโตนะมันโตเอสสิโนมรตมนาอภิกขามุงพิบุตรนางสมิติมนังตุอุตตรันจาร์ที่สังราชาภูเอโรตับประสัสติกยาคานังอธิปติมหาราชายสัชโสปุตตปิตัสสะภูโอินธนามามหันทะลาที่มันโตชุติมันโตนะมันโตเอสสิโนมรตมนาถภิกขามุ ุนางสมุทรมนางปุริมาทิสังตตาระโตตะกินนาวิรุโปโขปชิมินาภิรูปโขกุเวรรตรงทิสังตตาโรเตมหาราชาสมาคมตาจักรุพิสารคันละมานาอัตถังสุขวเนกปิลัวัทเวเตสังมายาวิโนโทาศาภูวัจจนิกาสาัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจัวิโพโตสหะแัทนทโนกามาเสโทจัคินุคันทุนิคันทุจัคปนาโทโอโกมิงโยจัค เทวสุโตจมาตลิจิตาเซโนจกขันทโพนโรราชาแพโนสะโพอาคูปจัิกขาเจวะติมพรุสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชานองันทภพาสหราชุปิโมทามานาอภิกรรมุทธิ์นางสมิติงวนางอาทาคูนาภะสานาคาเวสาลาสหตันชกาตมภัสสัตระอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาขะกรัตาจะ อาคูนาคายาสาัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปะคาสัสสงมิติวะนงังเยนาคาราเชสหัสาถักรันติทิพาทิชาปัจขิวิสุทธะจักจูเวหายาสาเตวนะนัมฉะปตาจิตาชุปนาอิติเตสนามมงอภยันตธานาพระราชานะมาสิปุตปันน,นโนเขมมะมะกาสิพุโธสันหาหิวาจหาิวะวะหะ ระนามังสุทังคิตาวชิรหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตาภาปะโรวาสวัเสเ,เตอิิมโตยัสสิโอการากัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวภัสาเวปชิติสุชิติตจะปะาดาโทณุจิสหะจะตันจะกพักลิปุตปานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในตวาพระลิง่งเสนงราหุพัทธมุป,ปาขมุ สะมโยธานิพันธันเตปิกุนาสะนิติงมะนาอปโจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถากรมูวรุนาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาหะสะหะเมตตากรุณากายกาอาภูเทวายสสิโนทัสเศะสัทธะทัศเตสัทธะทารายาสเพนันตะวันนิโน วิธิมันโตชุติมันโตวะนาวตโดยสัจสีโนมุทัมมนาอภิกรรมุที่คือนางสมุติวนาวนววงเป็นดูจเทวาสหะนิจะตสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวะจนันทามาคูปุรักิตาสุริยะสูปนิสาเทวะสุริยะมา,าคูปุรักิตานักขานิปุรักพิบาวะอาคูมันทวะลาหะอา,าวาสุนังวะสโวเโวสโตโสบาคาัส ปุจิราอาคูอาคูวาโสเนศิโนทัศเสถษฐาเศเษเดชัสทากายาสเพนะนาตะวันนิโหนทิมตัวชิจิมตัวนั่งตัสดสมนัโมคะมนาทิกรมพิกีนังสัมมิติงมะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาจิตาปทุสิกะอาคูอาคูมโนปทุสิกะอาดาคูหะระโยเทวะเยจะโลหิตาวาศิโนปาระคามหาการิตาอาคูเทวาโยสดสมนั พระเศเตทัตสทากายาสัพเพน,าน,านันตะวันนิโนอ,อิทิมโตสิติมันตะวานาวันโตเสสสินโนมาดามนาปิกามงคิที่คุณังสมิติงวะนางสุเกะกะรุมหารนาอาคะเวคณะสาสหะโองคาโอทาตะไคหาปโมุคาอาคูรเรวาวิจพนาสธารมตาหารักชานิสกาจัยสสินโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอะิวัสติ ทัศเตทัศ t า a าย y สัพเพนานตวันนิโนที่มันโตทุ่้มันโตนามันโตเอสสิโนโมทมนาพิกามุพิคูนาสังติงมะนังเทนิยาดุสกายามากัฏกาจะเยัสสิโนธัมพิตกาลามเศเถาโชตินามาจะอาชวานิมานนรติโนอาภูทั้งคู่ปรณิมตตาะเศเตทศ t า a า a สัพเพนานตวันนิโนที่มานโตชุ่มชืนันโตเอสสิโนโมทมนาพิกมุพิูนาสังติงมะนัง สัตเทเตเทวนาคยาสปินานตวันิโนนามันวายนะอาคันฉุญเยจันเยสัพพิสาสหกุทธาชาติมักขีลังโอคตินนัคมาณาสว่างพักเสียมุขาตระนาถังและทองวะอัศิตาติจังสุปรมาปรมโตจักสุตาอิพิมาโตสหะตานากุมารโรมิโสจักโสปคะสัมิติวานังสหัสสกัมมโลกานังมหาปรมาปิตธิติภูปปันโนชติมโตพิสมารโยสสิสิโสชาเสตระ เอชาลาอาคูปเจกัะวสวาติโนเตสันจะมัชโตอาคาฮาริโตปาริวาริโตเตจสัพเทอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกตมารเสนอภิกามิปัสะกันหัสะมันที่ยังเอทะพันทะทะปันทะราเทนะปันทะมาถูตัมมันตาปริวารีทะมาโวมุจิทัโวจินังอิติทัทะมหาเสนกันหะเสนอเปสิ ปาณินาจะแต่จะตะละมหัจจะสัง,รงกรกตวานเพริมวังยถาปาวุสโกเมโกสานยันโตสัวิชุตโตตะทาโสปจุภาวติสังพุโชอัศยังวะเสดัญชะสัพพังปิยยะวะวกิตวานะจะคุามาตโตห้ามันตยิสัทธาสาวกเยสสเนรเตมาราเสนอาทิกันตาเตวิชาลา,ากิตโต เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวะพุทธศัสสาสนังวิตะราเตหิป,ปะการมูเนสังโลมัมปิอินเซยงสตรวิชิตะสังฆามาขายาติตายะสัชสสโมโมทันติสหภูเตหิตตาวกาเตชะเนสุตาติคลิปเถิดไปบทที่15ถึงบทที่20